สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับรินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้รินอยู่กันที่โชว์รูม Hyundai เลียบทางด่วนรามอินทรานั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในโชว์รูมนะคะ วันนี้เราอยู่กันในรถ Hyundai STARIA นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะรินจะพาขับออกถนนใหญ่นะคะ ไปดูกันว่าการขับออกถนนใหญ่ขับรถยาวๆกว่าปกติเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าครั้งที่แล้วที่ทำรีวิวไว้ครั้งแรกเลย เราขับสั้นมากๆนะคะ วันนี้นะคะรินอยากจะลองสัมผัสนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยให้ความรู้สึกยังไงบ้างแบบเต็มๆเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เลือกที่จะไปคนเดียวนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผิดพลาดประการใดในการถ่ายทำต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มออกเดินทางนะคะ ไปกับรถคันนี้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะ วันนี้ไปคนเดียวนะคะ ไม่มีฝ่ายขายไปด้วยนะคะ ก็จะต้องดูว่าจะทำอะไรผิดอะไรถูกบ้างเนี่ยนะ ไป วันนี้ไปคนเดียว แล้วอย่างที่รินเคยบอกไว้นะคะว่าผู้หญิงเราเนี่ยก็ขับไม่ยากเลยนะคะ ก็นะคะก่อนออกก็ปรับกระจกสักเล็กน้อยนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยคันเก่าเนี่ยเวลาตีวงออกจากโชว์รูมออกจากซอยเนี่ยก็คือค่อนข้างง่าย เดี๋ยวเรามาดูคันนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วที่ขับเนี่ยไม่ได้ลองออกถนนนะคะ เราก็ไม่ได้ตีวงอะไรเยอะมากนะคะนี่นะคะเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้ก็จะมีกล้องนะคะขึ้นมาให้ด้วยนะคะ เพื่อดูความปลอดภัยด้านข้างนะคะอ่าเราก็มาพักกันครึ่งทางนะคะ แต่เท่าที่ขับมาเมื่อกี้ต้องบอกว่านุ่มมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าโค้งเข้าเลี้ยวอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเปิดระบบ Lane Change Assist อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตรงไหนที่เราขับทับเส้นนะคะ เขาก็จะมีสัญญาณเตือนนะคะ แล้วก็จะมีไฟขึ้นที่กระจกข้างที่เราทับเส้นด้วยนะคะ ก็เป็นการเพิ่มระบบความปลอดภัยนะคะ เพิ่มเติมในรถคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเออขับสบายนะคะ แล้วก็การที่รถคันนี้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเนี่ย ไม่ทำให้เป็นอุปสรรคในการที่เราจะขับไปไหนมาไหนได้เลยนะคะ สวยมาก เดี๋ยวรินพาเดินดูรอบๆรถอีกสักรอบหนึ่งดีกว่านะคะ อันนี้นะคะวันนี้นะคะตอนนี้รินก็นั่งอยู่ด้านหลัง ต้องบอกว่าค่อนข้างสบายเลยแหละ ถ้าไม่ได้ติดว่ามีโควิดนะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะไปแคมปิ้งกันเลยแหละ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะคะ แต่ว่าดูสิ ว่ามันดูสบายมากแล้วก็ดูใหญ่มากนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคะ คงต้องยอมรับความจริงว่าเราคงบินกันไม่ได้อีกสักพักใหญ่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถนะคะเป็นยานพาหนะที่คุณจะพึ่งพาได้นะคะ ไปเที่ยวใกล้ๆไกลๆในประเทศเนี่ยแหละนะคะ สนุกที่สุดแล้วตอนนี้นะคะ แล้วก็แค่นี้ก็ได้เพิ่มความสดชื่นให้กับตัวเองแล้วนะคะ แล้วสำหรับใครที่กำลังมองหารถใหม่ ต้องไม่พลาดเลยค่ะ Hyundai STARIA นั่นเองค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการเข้ามา Test Drive Hyundai STARIA และสัมผัสได้ด้วยตัวเองนะคะ Hyundai ของเรานะคะทั้งสองสาขาไม่ว่าจะเป็น Hyundai เลียบทางด่วนรามอินทราหรือว่า Hyundai สุขาภิบาล สาม นะคะ ก็ยังเปิดให้บริการตามปกติค่ะ เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ คือเพิ่มมาตรการนะคะ รักษาความสะอาดรักษาความปลอดภัย ให้คุณลูกค้าทุกๆท่านได้สบายใจเวลาที่มา Test Drive ค่ะ นั่นก็คือนะคะหนึ่งเลยนะคะฝ่ายขายของเรานะคะจะสวมชุด พี พี อี นะคะ ระหว่างพาคุณลูกค้าออกมา Test Drive นะคะสองเลยนะคะ เราจะต้องพ่นฆ่าเชื้อนะคะ ทั้งก่อนและหลังคุณลูกค้า Test Drive นั่นเองค่ะ เพื่อให้ได้มั่นใจนะคะว่ารถของเราสะอาดและปลอดภัยสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามา Test Drive ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาขับกลับโชว์รูมกันแล้วนะคะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยถ้าเราไม่ได้ให้ดูรถหรือการขับขี่เนี่ยได้เต็มอิ่มนะคะ แต่สัญญาว่าหลังจากโควิดจบแล้วนะคะ หรือว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ เราจะมาทำคลิปเต็มๆที่มีทีมงาน full option เลยนะคะ แล้วก็ให้ดูความละเอียดเวลาเราขับขี่จริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่วันนี้นะคะก็อดใจไม่ไหวจริงที่จะพาน้อง STARIA เนี่ยออกมาขับรถเล่นนะคะ แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนั่นเองค่ะอ่ะ กลับออฟฟิศกันแล้วนะ และแล้วเราก็กลับมาถึงโชว์รูมเราแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมา test drive แบบนี้นะคะ มาสัมผัสรถคันนี้ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ สามารถนะคะติดต่อเข้ามาได้ทาง inbox ของเรานะคะ หรือว่าจะโทรเข้ามาที่โชว์รูมของเราทั้งสองสาขาได้เลยค่ะ เดี๋ยวรินจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ได้ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะรินต้องลากันไปก่อนนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ